วันนี้เราก็เอากล้อง PanoVu Hikvision นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่มี4กล้อง 4 มุมในตัวเดียวนะครับ ตัวนี้คือเป็นกล้อง Pan tilt zoom สั่ง pan tilt zoom ได้นะครับ นี่ดูให้ นี่ครับ เราหมุนสั่งซูมได้ ผมกดเมาส์จากหน้าจอเครื่องเห็นไหมฮะ ผมก็สั่งหมุนสายได้ ก้มเงย มีระบบปรับแสงอัตโนมัตินะครับ นี่ auto white balance นะครับเราสามารถปรับแต่งได้ zoom in เห็นไหมฮะ zoom in ได้ zoom out ได้นะครับ อันนี้คือกล้องที่เป็นตัวฟรีนะครับ สามารถหมุนได้ ที่เหลือ 3 ตัวเป็นกล้องมุม คงที่นะครับ องศา 120 องศานะครับผมนี่ ติดชั่วคราวก่อนให้ลูกค้าดูมุมมองนะครับว่า ถ้าติดประมาณนี้มุมมองจะประมาณไหนครับ ก็คือหนึ่งตัวเนี่ย ครอบคลุมทั้งร้านเลยครับ โอเคครับผม คือสายเนี่ยในโครงการมีแล้ว แต่ว่ากล้องยังไม่มาแต่ว่ามาลองให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ เริ่มงานติดกล้อง IP Hikvision PanoVu 8 ตัวนะครับ อันนี้ก็ NVR 32 ช่อง กล้อง PanoVu ทั้งหมด 8 ตัว จุดแรกครับ ติดกับฝ้า จุดที่ 2 ติดกับปูนนะครับ ในนี้ก็ เห็นรอบตัวเหมือนกันครับผมนี่ ไม่มีลอดสายตากล้องวงจรปิดครับ PanoVu 2 ล้านพิกเซล 4 เลนครับผม ผ้าชิ้นนี้ก็แถมมาในกล่องกล้องนะครับ เอาไว้เช็ดทำความสะอาดได้นะครับ เผื่อเลนเป็นรอยนิ้วมือนะครับ เรียบร้อยครับผม ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นห้อง training นะครับ ก็จะมี กล้อง PanoVu นี่ครับ ก็เห็นได้รอบตัวเลยนะครับ มุมมอง 360 องศาครับ พร้อมเลนส์ pan tilt zoom ครับ นี้เราก็ต่อขาลงมานะครับนี่ เพื่อเห็นพื้นที่ในห้องครัว เหตุที่ต้องต่อขาเพราะว่ามันมีช่องปล่องระบายอากาศ ขวางทางอยู่นะครับ เลยต้องต่อขาออกมา ส่วนจุดนู้นก็จุดหนึ่งที่ใช้กล้อง PanoVu นะครับ ก็ต่อขาลงมาเหมือนกันเพื่อให้ได้มุมมอง ที่ไม่ถูกปล่องระบายอากาศบังนะครับนี่ ก็8ตัวนะครับ ติดตั้งกล้อง PanoVu ครบ8จุดแล้วนะครับ ห้องนี้คาเฟ่ก็จะมี2กล้อง เรียบร้อยครับ อันนี้ภาพเต็ม 32 Channel นะครับ กล้อง PanoVu 8 ตัว ตัวละ 4 เลน 8 4 32 โอ้เก่งคณิตศาสตร์ครับผม8คูณ4 32 ครับ ไปดูหน้า ลองปรับดูเป็นแบบ4คูณ4ครับ 16 Channel นะครับ อันนี้ก็ 4 ตัวแรกนะครับ หมายเลข 1 5 9 17 ก็จะเป็นกล้อง Pan tilt zoom นะครับ ไปอีกหน้าถัดไป 21 17 21 26 29 ก็จะเป็น Pan tilt zoom นะครับ โอเค ครบครับผมทุกตัว แบบไม่เต็มจอ ปรับแบบ6คูณ6เหมือนเดิมครับ นี่ดูได้ครบทุกช่อง ปรับ full screen เรียบร้อยครับ
อ่ะนี่นะ
ติดตั้งโช้คประตูนะครับ ทดสอบการเปิดแล้วดูว่ามันปิดได้พอดีไหม โอ้ นิ่มครับผม
ลองดู
ลงล็อกแกล็กครับ
อยากให้แรงไหม
ปรับให้มันแรงขึ้นหน่อยครับ โอเค
อันนี้แรงเลยอ่ะ
เดี๋ยวควงระวัง ปล่อยมือ โอ้ ดังไปครับ
ปรับให้เบา
ปรับให้เบากว่านี้หน่อย นี่ก็โช้คฮาเฟเล่นะครับ รับน้ำหนัก 40 กิโลกรัม ทดสอบเปิด ปล่อยมือปิดดูความแรง
แรงอยู่
ปรับเบานิดนึง ลองดูนะครับ เปิ
เรื่อยๆ
ดมานะครับ โอเค นี่เหมือนกับเป็นการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็มีคน วืด ปิดช้าๆยังกับหนังเมทริกเลยนะครับ จืด
เอาให้เร็วกว่านี้ไหม
มันเร็ว มันช้าไปหน่อย มันเป็นหนัง slow motion นะครับ โอ้ไม่ล็อก ไม่ล็อก เอาใหม่เอาใหม่ หลังจากที่ปรับจูนความหนืดกันนะครับ มาลองดูกัน สามารถเปิดค้างได้นะครับ วิธีการติดก็ ฝั่งนี้คือบานพับใช่ไหมฮะ เราหันด้านที่เป็นวาล์วอยู่เข้าหาบานพับ ขาอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ กำลังดีครับผม ไม่ดังเกินไป เดี๋ยวเราจูนอีกทีตอนที่เจ้าของมาดูนะครับผม